อย่า
อย่าไม่เอานะลูก มันจะติดนิสัยเลยไม่เอาค่ะ ไม่เอานะ
มันเจ็บ
มามาคุณยายขอคุณยายจะพาไปเซเว่นแล้วนี่มาตา
กี่
สวัสดีค่ะหนึ่งท่านค่ะ
เอา เว กี่
อืม
บา
อีกาดูดูชุดน้องเพชรดูชุดน้องเพชรค่ะน่ารักหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุน
อืม เอา ตีตาสั่น
หมุนหมุนเออ
เอา
ใครทำล่ะใครพาทำล่ะอย่างนั้นแหละ
อืม
ใครพาทำอะไรก็จะทำอย่างนั้นเพราะว่าเขากำลังเรียนรู้ตอนนี้
เอาเอาอันเนี้ยมาเข้า
มาเอาออกมา
จะช่วยด้วยนะจ๊ะ
จ้า
จะเล่นจับเนี่ย
ตาเล่ทำอ่ะ คนสวยตื่นแล้วตื่นแต่เช้าเลยเพราะว่าคุณตาไม่ได้ไลฟ์สดสองวันคุณตา พอถึงเวลาคุณตาก็ มันฝนตกคุณตาบอก น้องเพชรค่ะแล้วพี่
คือ
อะไรเนี่ย
อี
ยายายาคุณยายสระผมลูกอมโบตาตาเล่เอเล่อย่ากวนดิถ้ากวนเขาก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะ
แม่กลัว
อ่า
โอ้ย ไม่อยากรู้
อะไรไม่ไม่ได้หรอเอามาเอา ตาเล่ลองอธิบายสิ ตาเล่ลุกขึ้นมาตาเล่พาไปเซเว่นแล้วเอาโทรศัพท์มาให้ยายมา ยายยังไม่อนุญาตให้เล่นเล่นได้ไง มานี่เลยค่ะพี่พลอย ไม่นะ พี่พลอยฟังยายไหม ยายยังไม่อนุญาตเลยไหนไปเอาโทรศัพท์ยายมาจากไหนดูดูจัดการเด็กก่อนเนาะ ดูจัดการเด็กก่อนนะคะ ไม้เรียวยายอยู่ไหนนะ <coughs> ไหนไหนไม้เรียวยายอยู่ไหน กลัวไหม
กลัว
อ่านั่นแหละกลัวนั่นนั่นแหละเก็บไว้เลยตาเล่เก็บไว้เลย ฟังยายก่อน
ของยายไปไหน
ของยายแตนเหรอ เอาเก็บไว้เลยตาเล่เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย อืม
เนี่ย
เอามาให้ยายลูกมามาให้ยายเลยมาให้ยาย โอ้ โอ้เก่งมากเก่งมาก
อยากรู้ว่า
อืมเก่งมากเลย เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ใครคะนี่น้องเพชรน้องพลอยคะ
ออกมาชี
พอดีถ้าถ้าไปเดินที่ไหนเขาจะถามว่าใครน้องเพชรน้องพลอยคะว้ายขี้มูก ขี้มูกว้ายขี้มูกเกิดว้ายขี้มูก เป็นไข้แล้วตอนนี้เพิ่งเป็นหวัดนะคะ อุ้ย
เราจับแล้วจับแล้วถอยถอย จะไปก็ไปก็ไปก่อนไปก่อน
ปล่อยก่อนปล่อยก็ล้มแล้วสิล้มไหมจิ๊บโอ้ยเก่งมากไม่ล้มเลย
ก่อน
<laughs> ปล่อยก่อนปล่อยก่อน ปล่อยก่อนปล่อยก่อนอืม อืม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  ไปน้องพลอยค่ะ น้องพลอยค่ะน้องพลอย น้องพลอยลูกพ่อบอยค่ะ ข้างหลังเดี๋ยวมาดิมาดิข้างหลังเหรอ ตาเก็บให้หน่อยได้ไหมมา มามามาตาเก็บ
อะไรของพี่
มามาไหนเก็บเก็บตาเก็บให้หมดเลยเครื่องโทรศัพท์ตาแอบไว้เลย ตาเล่นซ่อนหาเลยไป
โอ้ยเจ๊ก็เอาเอาพูดแต่เจ็บก่อน
โอ้ยก็หอมเองเนาะ
เราเดียวจะจ่าย
มามาถอดแล้ว
เออ เออเออเออ
เออตอนนี้ไม่ชอบหาหลักนะ
จ้า
อี อี
อืมอืมอืมจ้านั่นแหละเข้าใจไปบัดนี้
อี ขาเด็กเป่า อีที่พุทธ
จ้า
เลย
โอ้ยข้อยก็ไปเมื่อที่สิบเก้าพุ่นละเนาะ
ไหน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 
จังบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไหน
อ่า อืม
เอ๊ะเจน
อื
เอ๊ะเจนอืม
ม
นี่แหละ
บัดนี้ อืม เจ้าสิเจ้าเว้าจากคนจากหลังเขาก็เจ้าปริมาณคนมาข่อยสิพอหลังจากที่เจ้าไปเว้าแล้ว ข่อยสิได้ฮู้ อืม อะไร ห่วย เออข่อยก็ข่อย เอาโทรไปหายายนางดูยายนางก็เลย บานี้ ว่าได้มีดอกฟังกัน อาจจะเว้าเว้าจะเว้ามันจบกันเราค่อยสิเว้าเจ้า อืมมันเว้า แล้วอันแล้ววันนี้อันพอพอแล้วแล้วมื้อนี้แม่นบ่ให้ไปเลือกเขาไว้สิเฮ็ด เจ้าเฮ็ดข้าวต้มข้าวข้าวต้มมัน โคนกับข้าวต้มเจ้าไปเอามาเลือกให้แม่เลือกอันกากเลือกดำๆขีดนั่นออกไว้ อืมข่อยจ้าข่อยเห็นแล้วข่อยรู้แรงแล้วจ้าอันซุ้มนี่เพราะว่าเขารายงานอยู่
ไปกับ
เออว่าเอานั่นเอานี่คือข่อย อืม มือแรงมือแรงน้องสิเมีย สิซื้อเอาเนื้ออยู่เนื้อกินไปพร้อม กับเออมัน แมนเพิ่นน่ะแต่งให้เมิด หลวงพ่อซี แล้วก็ให้ไปหาพ่อใหญ่เหลียวเด้อให้เพิ่นไปเฮ็ดอันทงอัน เออทงหน้างัวเพิ่นสิสูถอดให้ พ่อกินมาหม่ำเหรอคะ